ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin นี่ครับ ถนนจักรพรรดิพงษ์นะครับ ผมมาจากทางแยกแม้นศรีนะจะ มาจากแยกหลานหลวงนะครับจะไปแม้นศรี ก็ด้านขวาก็เป็นโรงเรียนวัดสระเกตนะครับแล้วก็วัดสระเกต มาดูบรรยากาศกรุงเทพมหานครกันนะครับใน วันปกติธรรมดานะวันนี้เป็นวัน อังคารนะครับ ถนนจักรพรรดิพงษ์นะครับแยกแม้นศรีนี่ ตัดกับถนนบำรุงเมือง ด้านขวาก็จะเป็นประปาเก่านะ ประปาแม้นศรีนะ เป็นศูนย์พักคอยด้วยนะตรงนี้เขาทำเป็นศูนย์พักคอย นี่ครับถนนวรจักรนะครับตอนนี้ ถนนเส้นนี้นี่เขา ลาดยาง ใหม่นะครับลาดยางตีเส้นใหม่มันก็ดู ขับนิ่มดีนะครับ ถนนวรจักรนะครับตรงนี้ก็เป็นย่านวรจักรนะ ที่เขาขายอะไหล่รถยนต์ขาย อะไรพวกเนี้ย ส่วนมากก็จะเป็นอะไหล่รถยนต์นะ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะ ตั้งแต่รถ บรรทุกลงมาเลยนะครับจนถึงรถเก๋งกันเลยรถจักรยานยนต์ก็มี เนี่ย ถนนวรจักรนะครับวันนี้จะพาเลาะไป เรื่อยๆนะครับว่าจะไปตรงไหนบ้าง ไม่ได้ไปไกลนะครับเที่ยวแถวๆนี้ จะพาพี่น้องที่ไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกนะครับนำมาฝากกัน และก็พี่น้องที่ ไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วนะครับนี่แยกวรจักรนะครับ ถนนหลวงตัดกัน จากแยกวรจักรก็มาที่คลองถมนะครับ ใจเย็นใจเย็น นี่คือคลองถมเซ็นเตอร์นะครับด้านซ้าย หน้าตลาดคลองถมนะที่ว่าเดี๋ยวนี้เขาย้ายไปอยู่ที่ ขนส่งสายใต้แล้วนะ โอ้รถเมล์สายแปด เห็นพร้อมกันเลยสวนกันเลยสองคัน สาย รถเมล์สายแปดนะครับแฮปปี้แลนด์สะพานพุทธนะ มาถึงแยก แยก เอส เอ บี นะครับ คลิปก่อนนู้นผมบอกว่าเป็นแยก เอ บี เอส ไม่ใช่นะ แยก เอส เอ บี นะครับมาทางนี้ก็ เป็นถนนเจริญกรุง เนี่ยคลองถมทั้งนั้นเลยนะ แถวนี้นะ ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ย เป็นตลาดคลองถมนะครับ บรรยากาศก็เงียบเหงานะครับ ผมจะวิ่งไปตรงนี้ก่อนนะ ถนนเจริญกรุงนะครับตรงข้างหน้าก็จะเป็นวัดมังกร โอ้รถก็เยอะอยู่นะวันนี้ เวลาตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว ด้านหน้าจะเป็นวัด มังกรนะครับวัดเล่งเนยยี่นะ แถวเยาวราชนะครับ ถนนมังกรเนี่ยเลี้ยวเข้าไป นี่ครับวัดมังกรวัดจีนที่ใหญ่นะ วัดมังกร กมลาวาสนะครับ ด้านในนี่เข้าไปก็กว้างอยู่นะผมก็เคยเข้าไปทำบุญอยู่นะ ถนนเจริญกรุงนะครับตรงนี้ก็เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าใต้ดินนะ เนี่ยสถานีวัดมังกรนะครับ ผมยังไม่เคยเข้าไปดูนะเขาบอกว่าสวยงามมาก ฝั่งขวานะครับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน วัดมังกร ถนนเจริญกรุงนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแยกหมอมีนะเลี้ยวซ้ายก็เข้าวงเวียนยี่สิบสอง ผมจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ไปออกเยาวราช มาทางนี้เป็น เขาเรียกถนนเท็กซัสนะ ผมยังจำได้นะสมัยก่อนนี่ผมมาซื้อเพลงเพลงคาราโอเกะเพลงจีนนะ เจ้านายให้มาซื้อให้นะครับตอนที่ผมทำงานอยู่นะครับ ซีดีเพลงจีนอะไรพวกนี้ก็มีกันเยอะเลย เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะไม่รู้ว่า เขาหยุดหรือว่าเขาอะไรนะ คาราโอเกะมันเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ค่อยมีคนนิยมเท่าไหร่แล้วมันเปลี่ยนไป ตามยุคตามสมัยนะครับ ซอยเท็กซัสนะครับก็มาออกถนนเยาวราช มากันอีกครั้งหนึ่งนะครับถนนเยาวราชวันนี้ผมก็พาเลาะ ครับ วันนี้วันที่สิบนะ สิบสิงหานะครับมา เวลาเที่ยงนะเที่ยงกว่า ร้านทองเป็นยังไง ร้านทองก็ เงียบนะครับตอนนี้ราคาทองโอ้โห เกือบสามหมื่นแล้วบาท สองหมื่นเจ็ดกว่านะครับ หนึ่งบาทนะ ทองรูปพรรณทองแท่งเนี่ย อันนี้ว่าเป็นทองคำ มาตรฐานนะครับทองเยาวราชเนี่ย ตอนเมื่อก่อนนี่เศรษฐกิจดีๆนะโอ้โหร้านทองนี่ถือว่าต่อคิวกันเลย ถนนเยาวราชนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแยก ราชวงศ์ บรรยากาศนะครับกรุงเทพนะครับยุคโควิดวันนี้มาพาพี่น้อง ท่านผู้ชมนะครับเลาะดู แยกราชวงศ์นะครับแถวสำเพ็งเยาวราชนะครับตรงนี้ แถวไชน่าทาวน์นี่แหละนี่ตอนนี้ก็เลี้ยวเข้าถนนราชวงศ์ สำเพ็งนะครับ ช่วงนี้แอล แอลกอฮอล์สำหรับล้างมืออะไรพวกนี้ก็กลับมา เป็นที่นิยมกันอีกนะ เพราะว่าโควิดมันระบาดหนักนะมันคุมไม่อยู่ อันนี้คือสำเพ็งนะครับนี่ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เลี้ยวมาจากถนนเยาวราชนะมาถนนราชวงศ์ ถ้าตรงไปสุดเนี่ยมันจะเป็นท่าน้ำราชวงศ์นะข้ามไปฝั่ง ธนบุรีไปฝั่งท่าดินแดงนะครับ ตลาดท่าดินแดงอะ ของสารนะ นี่คือสำเพ็งนะครับก็ยังดูคึกคักอยู่นะ ฝั่งขวาก็จะขายผ้าขาย เป็นผ้าม้วนที่เวสป้าเขาส่งกันนะฝั่งซ้ายก็เป็นพวก gift shop พวก อะไรๆหลากหลายอย่างนะครับ นี่คือบรรยากาศสำเพ็งนะครับล่าสุด มันก็ต้องคึกคักกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นแหล่งค้าส่งค้าอะไรพวกนี้ ของใช้สอยของ gift shop ของอะไรพวกนี้นะครับ ถนนราชวงศ์นะครับ คลิปนี้ผมเริ่มมาจากถนนจาก จักรพรรดิพงษ์นะครับแถวหลานหลวงนะ มาวรจักรแล้วก็ คลองถมเยาวราชนะครับตอนนี้อยู่สำเพ็ง เนี่ยถ้าเราเลี้ยวขวาก็เป็นถนนทรงวาดนะ ไปออก จักรวรรดินะครับไปออกสน.จักรวรรดินะ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ ท่าน้ำก็สุดนะครับท่าน้ำราชวงศ์เนี่ย รถเมล์สองศูนย์สี่นะ มาทางนี้ก็เป็นถนนทรงวาดเหมือนกันนะครับ สมัยก่อนนี่ผม ขี่เวสป้ามานะถนนเส้นเนี้ยไม่เคยขับรถใหญ่มาเลย ถนนมันแคบ เมื่อก่อนนี่มันเศรษฐกิจมันดีมันคึกคักไงรถมันก็เยอะ เคยมาซื้อห่านพะโล้แถวเนี้ยไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เขาบอกว่าอร่อย <laughs> ถนนทรงวาดนะครับ ไปออก เยาวราชก็ได้ไปออกเจริญกรุงก็ได้นะ โรงเรียนเผยอิง ถนนยาวพาณิชย์ น่าจะเป็นกรุงเทพเมืองเก่าก่อนๆเลยนะใกล้ๆกับเยาวราชเนี่ยมีตึกแถวเก่าทั้งนั้นเลยแถวเนี้ย เป็นตึกแถวสองชั้นแคบๆเก่าๆนะครับ เนี่ยที่เขายัง ยังไม่ทุบทิ้งนะเขาก็ทาสีอะไรใหม่ ถนนทรงวาดนะครับนี่เขามีเสาไฟ เสาไฟสองทางแบบ สวยงามเลยนะแต่ว่ามันไปมีสายไฟมันมาบังไงนะ เห็นไหม ก็มาถึงวงกลมตรงนี้นะครับถนนทรงวาด ถ้าเรา ออกซ้ายไปเราก็จะไปออก เยาวราชนะครับผมมาทางนี้ผมจะไปออกเจริญกรุง ไปทางตลาดน้อยนะครับ อันนี้วัดปทุมคงคานะ ทางขวาเนี่ย วัดปทุมคงคานะครับ ถนนทรงวาด ตรงไปนะแต่มันไม่ได้มันเป็นวันเวนะครับออกมาทางนี้ จะมาที่วงเวียนโอเดียนนะครับ ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ หรือว่าวงเวียนโอเดียนนะตรงนี้ ด้านหน้านู้นก็เป็นวัดไตรมิตรนะครับ เนี่ย คือวงเวียนโอเดียนนะ วัดไตรมิตร ตรงนี้ก็กลับได้นี่เออ กลับรถได้นะครับถนนเจริญกรุงมาทางนี้ ด้านหน้าก็คือวัดไตรมิตรนะครับ พระอารามหลวง มาทางนี้ก็เป็นตรงนี้ก็คือถนนเจริญกรุงนะ เนี่ยตรงนี้มาจากหัวลำโพงนะที่เขาวิ่งมา ก็แถววงเวียนโอเดียนนะครับตรงนี้ ถนนเจริญกรุงอ่าเนี่ยถนนทรงวาดก็เลี้ยวขวาเข้าไป เลี้ยวซ้ายก็เข้าถนนข้าวหลามนะครับ อืมชื่อเหมือนคล้ายๆกับที่ขอนแก่นนะ ขอนแก่นนี่เป็นถนนข้าวเหนียวนะ อันนี้เป็นถนนข้าวหลามนะครับ ก็จะไปหัวลำโพงก็ได้นะ ถ้าเราตรงไปสุดเนี่ยเราเลี้ยวซ้ายเราก็ไปหัวลำโพงนะครับ เลี้ยวขวาก็ตลาดน้อย ตลาดน้อยนี่จริงๆมันอยู่เจริญกรุงซอยยี่สิบ ยี่สิบหรือยี่สิบสองนี่แหละแต่จริงๆแถวนี้ก็เรียกตลาดน้อยนะ ขายพวกเกี่ยวกับ กระเบื้องพวก ชักโครกห้องน้ำ อะไรเนี่ย อันนี้ก็เรียกถนนอะไรนะ ฝั่งขวาเป็นคลองพดุงนะ เอ๊ะผมนึกชื่อถนนไม่ออกนะครับ ถนนอะไรเอ่ย ตรงไปก็ไปออกเจริญกรุงไปสี่พระยานะครับ อยู่ในเขตสัมพันธวงศ์ฝั่งขวา ฝั่งนี้จะอยู่เขตบางรักนะครับ นี่นะถ้าเราเลี้ยวขวานะเราก็จะไปวงเวียนโอเดียนเหมือนเดิม มันก็วนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ จากแถวตลาดน้อยมาทางนี้นะครับ เขตสัมพันธวงศ์นะเลี้ยวขวา ถนนโยธา วกไปวนมาแล้ว นะครับ ตรงนี้ก็คือถนนเจริญกรุงนะครับ แถวนี้เราที่เขาเรียกว่าตลาดน้อยนะ มีพี่น้องขอไว้นะครับอยากให้ผมมารีวิวแถวตลาดน้อยหน่อย เนี่ยซอยยี่สิบสองเนี่ย เจริญกรุงยี่สิบ ยี่สิบสองเนี่ยตลาดน้อยเนี่ยตรงนี้เลี้ยวเข้าไปข้างในนะครับแต่ต้องเดินนะ ขับรถเข้าไปไม่ได้นะครับถ้าเดินเที่ยวนี่ น่าจะดีนะ มีกล้อง สักดีๆสักตัวหนึ่งนะครับเดินเที่ยว ตลาดน้อยนะครับมารีวิวให้ด้วยวันนี้ตามคำขอที่ขอกันไว้นะครับ ถนนเจริญกรุงนะครับ <coughs> วันนี้มาผจญภัยนะครับ <laughs> มาส่งของให้ลูกค้าเสร็จนะก็รีวิวพาพี่น้องเที่ยวกัน เจริญกรุงยี่สิบเก้านะครับเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าถนนทรงวาดเหมือนเดิมนะ เลี้ยวขวาก็ถนนข้าวหลามไปหัวลำโพง ผม จะหาทางลงดีกว่า ทรงวาดมาทางซ้ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่อง Bao rin นะครับสวัสดีครับ